สร้างความหรูหราให้บ้านด้วยม่านหลุยสวยๆแบบนี้จ้า นี่ SPF_Curtain สวัสดีค่ะ วันนี้เป้ก็อยู่ที่หมู่บ้านรอยัลปาร์คสุวินทวงศ์นะคะ มาติดม่านหลุยให้ลูกค้าค่ะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง มา ม่านหลุยอลังการมาก แล้วก็สีเข้ากับบ้านมากลูกค้าเลือกได้แบบสวยงาม นี่ อยากจะบอกว่า สวยงามตรงปก คือตามที่ reference ลูกค้าส่งมาเลยนะคะ นี่สายรวบเราก็จะเป็นแบบนี้ สวยหรูดูแพง รับรองนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าเลือกร้านเรา ข้างๆก็จะเป็น ม่านพับค่ะ แล้วก็ม่านตาไก่ มาค่ะ มีหลายช่องมาก มูรี่อลูมิเนียม สวย มาดูจุดไฮไลท์ของเรานี่ค่ะม่านหลุย โอ้ย สวยงามมาก แต่ตรงนี้จะมีเป็นเชือกดึงนะคะ เราไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องแบบว่า ใช้มือ อันนี้คือแบบว่าดีมาก ม่านพับม่านพับ ตรงนี้เป็นม่านโปร่งสองชั้นค่ะสำหรับใครที่อยากได้ผ้าม่านสวยๆแบบนี้มาปรึกษาเรานะคะ หรือว่าใครมีงบเท่าไหร่ก็ทักเรามาได้ เดี๋ยวเราจะดูราคาให้ได้ทุกเคสเลยค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย